มาต่อกันที่เกมที่สองกันบ้างดีกว่า เกมนี้ก็คือเกมรักอีกครั้งนั่นเองนะคะ โอเค รักอีกครั้งเนี่ยเราจะมีเอ่อเป็นคำถามอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเลือกกันคนละสองหมายเลขด้วยกันนะคะ มีทั้งหมดสิบสองข้อ อืม ให้น้องๆเลือกคนละสองหมายเลข ในนั้นก็จะมีแบบอะไรอยู่ <laughs> คำถามซ่อนอยู่นะคะ เริ่มที่น้องเซนละกัน หมายเลขแรกของน้องเซน เอาหมายเลขอะไรดีคะ
เลยก็ได้ครับ
หืม
หมายเลขอะไรนะ
หมายหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเลย หมายเลขหนึ่งนะคะ ถ้าได้รักอีกครั้ง อยากจะไปออกเดทที่ไหน
อยากจะไปออกเดทที่ไหน อยากไปออกเดทที่ที่วัดแล้วกันฮะ
<chuckles> ออกเดทที่วัดด้วยอ่ะ
เอาไปทำบุญไง ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปให้ไปถวายอาหารเพล
ชอบไม่ผิดหวัง
<chuckles> เออ ได้ไปทำบุญกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ น้องเซนอีก อีกข้อหนึ่งหมายเลขอะไรดีคะ
เอ่อเก้าแล้วกันครับ
หมายเลขเก้านะคะ ถ้าได้รักอีกครั้งจะไปกินดินเนอร์ที่ร้านไหน
ตอนเนี้ยผมอยากทานตรงนี้เลย เข้า
หิวแล้วแหละ
<chuckles> รีวิวของกินแล้วหนึ่ง
หิวแหละ
เออ
ถ้าถ้าไปกินอีกครั้งเหรอครับ เอาในหัวตอนเนี้ยอยากอยากไปกินแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะซิงเซมอีเยาวราชอะไรอย่างเงี้ย
ของหวานของหวาน
ไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายแหล่ตรงเยาวราช
อ่า
เอาเป็นว่าทางย่านเยาวราชครับทุกอย่างเลยหอยทงหอยทอดแล้วกัน
โอ้
เป็นดินเนอร์ที่โรแมนติกจริงๆ
เยาวราช
เดินเยาวราช ของกิน
ใช่เอาเอาจะมีคือในขณะที่เราเดินใช่ไหมเราจะสามารถเดินไปด้วยแล้วก็สามารถแบบเธอกินเธอกินหอยจ้อไหมเธอกินอันนี้ไหมเธอ
โอเค
โร
กิน
โรแมนติกสุด
ตาม หรือดีกว่าเดินเจอเก่ารัดหยิบเก่ารัดขึ้นมาเดี๋ยวเราป้อนเก่ารัดให้เธอกิน
มันจะร้อนนะสิ
ๆมันร้อนเซนมันร้อน
<chuckles>
ใช่ไหมมันยากมีโมเมนต์เยอะ
เอ้ย โมเมนต์ป้อนเกาลัด แล้วก็คือปากพองนะ มือพอง
ใช่โอ๊ยเจ็บลวกปาก
<chuckles>
ยิ่งไปกว่าแต่ไม่ค่อยมีที่จอดรถเราสามารถถ่วงเวลาให้เขาอยู่กับเราได้นานขึ้น
โอ้โห
คิดมาแล้
อื้อฮือ
ว
<chuckles>
มันช่างหลักแหลมจริงๆเว้ย
โรแมนติกมากๆเลยอ่ะ ดี
แถวเยาวราชอ่ะเน็ต True ห้าจี เขาแรงนะลอง
<chuckles>
เอา
Number one <chuckles>
ที่สุด
<laughs> โอเคค่ะ ไปต่อกันที่นาราดีกว่า หมายเลขอะไรดีคะ
สามอะค่ะ
หมายสามนะคะ ถ้าได้อีกครั้ง ของขวัญที่อยากจะให้เขาคือ
ให้นาฬิกาค่ะ จะได้มีเวลาให้เราบ้าง
เออ
ได้ไหม
เอ๊ย
ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ดี
คือ
อยู่ได้อยู่
คือหนูแค่รู้สึกว่าแบบไม่ ไม่ค่อยให้อะ ไม่เคยให้อะไรใครด้วยอะ หมายถึงแบบไม่ให้อะไร อืม ไม่รู้ก็เลยคิดว่า อะ ให้นาฬิกาอะไรอย่างงี้ ก็ดูแบบ เออ ก็น่าจะดีนะอะไรอย่างงี้
อืมจะได้มีเวลาให้เราเยอะ
ใช่
ๆนะคะ
ถ้าเผื่อมีเวลาให้เราบ้าง ตอบไลน์เราบ้างอะไรอย่างงี้ อ่า
<chuckles>
<chuckles> เป็นรักข้างเดียวอะไรอย่างงี้
โอเค
หยอก
<laughs>
ค่ะ <chuckles> ขำๆขำๆ
โอเค อีกหมายเลขหนึ่งค่ะ นารา
เอาหมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลข เจ็ด นะคะ ถ้าได้รักอีกครั้ง ดอกไม้แทนใจ ให้เป็นดอกอะไรดีคะ?
ดอกบัวค่ะ
<chuckles>
ทำไมก่อน
<chuckles>
ชวนไปเข้าวัดก็เซ้นต์แล้วหนึ่ง
ใช่ หนูรู้สึกว่า เออ ดอกบัวก็ ก็ดูเป็นอะไรที่คลาสสิกดี นึกออกไหม หมายถึงว่าแบบไปวัดก็ได้อะไรเงี้ย แล้วหนูก็รู้สึกว่า เออ ถ้าหนูให้หนูก็คงแบบนั่งพับเพียบแล้วก็พับดอกบัว ปุ๊บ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  แล้วก็ให้อะไรเงี้ย หนูว่าเขาประทับใจ จะให้หนูให้แบบดอกเยบิล่าอย่างงี้ก็ไม่ใช่ หนูก็คิดว่าแบบดอกบัวเนี่ยแหละน่ารัก เขาจะได้จดจำเราไปนานๆ เราบูชาเธอนะอย่างเงี้ย <chuckles>
โอ้โฮ บูชาเลยอะ นอกจากมีเวลาให้ต้องบูชา
ใช่ เรารักเธอนะ
โอ้
ผมว่าเขา เขาไปเล่าต่อให้ทุกคนฟังด้วย
เออ
อะไรนะเซน ถอด
เขา
อะไรนะ
อะไรนะ
นึกนึกถึงว่าแบบว่าเอาไปให้สมมติสมมตินานาราเอาไปให้ปุ๊บเขาคงพูดว่าแบบเฮ้ยเนี่ยสมัยตอนเราสิบเก้าอะนะเราคบแฟนคนเขาให้ดอกบัวเราเขาพับดอกบัวด้วยเขาบอกว่าเขาอยากตา
เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
มีความประทับใจสูง จดจำ เออ
ฮะ
ดีค่ะ <chuckles> อา มาต่อกันที่ทะเลค่ะ หมายเลขอะไรดี
ครับ เบอร์สี่ครับผมชอบเลขสี่
หมายเลข สี่ ถ้ารักอีกครั้ง คำบอกรักที่อยากจะบอกเขาคืออะไร?
อุ้ย
ยากเห็นไหม
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคำว่ารักด้วยนะชีวิตนี้อ่า งุ้ย
<laughs>
มาส่งน่ารักซะแล้ว
เขินว่ะ
พูดเองพูดเอง
ให้ตายเถอะ
ให้พี่เล็กขอพูดแล้วท
เออ
งุ้ย
ฮะแดงเลยว่ะฮะ
ำแบบ ด้วย
อะไรนะ
ต้อง ต้องมีท่าด้วย
ทำ เขาแบบงุยงุยได้ไหม
พอเถอะเซน
เขินหน้าแดงไปหมดแล้วทะเล
เขิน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 นะยิงไฟก่อน
<chuckles>
หน้าแดงมาก
หน้าแดงจริงอ่ะอีกหมาย
ผมเป็นคนขี้อายนะจริง ๆ อา
อีกหมายเลขหนึ่งอีกหมายเลขหนึ่ง
อีกหมายเลขเอา แปด แล้วกันครับ
หมายเลขแปดนะคะ ถ้าได้รักอีกครั้ง กิจกรรม adventure ที่อยากจะทำด้วยกันคือ
อืม ไป Bungee Jump ครับ
อืม
ผมคิดว่าการ Bungee Jump แบบพร้อม
โดดไปเลย บันจี้จัมป์
แบบพร้อมกัน สอง คนน่ะ เหมือนที่พัทยาอะครับ มันดูโรแมนติกดีครับ
อืม จับมือกันด้วย
ถ้าเรารอดก็รอดไปด้วยกัน ใช่ ถ้าไม่รอดก็ไม่รอดไปด้วยกันครับ อืม
มันต้องรอดสิ <chuckles> จับมือแล้วกรี๊ดไปด้วยกัน โอ้โฮ โรแมนติกอีกแล้ว
อุ๊ย ถ้าอยู่เงียบ ๆ เดี๋ยวเรากรี๊ดเอง <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
ถ้าเธอไม่กรี๊ดเดี๋ยวเรากรี๊ดเองนะ <chuckles>
ครับ <clears throat>
เออคำตอบแต่ละคน advance มาก
หน้า ภาพพี่เลหน้าตอนตา
อะไรนะ
เห็นหน้าพี่เลตอนกรีดแบบภาพเข้ามาในหัวเลยอะ
อยากลองไป Bungee Jump กันไหมล่ะ
อืม
เซน
<chuckles> อ้าวชวนกันไปบันจี้จัมป์เฉย
เดี๋ยวผม
ฮะ
ไปตัดสายให้สายบัญชีจำ
โอ้โฮ
ทำไมร้ายอ่ะ
ฆาตกร อืม
เออ โอเค หมดไปแล้วสำหรับเกมที่สองของเรานะคะ ดูสดก่อนใครฟรีทุกวันศุกร์เสาร์เวลาหนึ่งทุ่มทางช่อง ID Station และดูย้อนหลังได้ทั้งบนแอป เว็บและกล่อง TrueID ที วี ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปที่ TrueID โหลดเลย